โอ้ยมันสะเนาะเนี่ยมันสิฮักอยู่ได้เบิ่งทรงนี่
เออแล้วแบบว่ามันตื้นๆนะ
เออ
ว่าเป็นอะไรไปมาก
ปวดกินเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องยามสวยๆเนาะ มื้อนี้กับน้องราตรีก็มาเฮือนแม่ตู้นางเพิ่นพี่น้องไงเนาะมากับพอดีเจอเอื้อหล่ากับไอ้พามีเนาะ แล้วก็มีไอ้ธงเพิ่นนำเพิ่นก็มาซอยพี่น้องไอ้ม่างกระตูบนั่นแหละน้อยๆเนาะใกล้สิแล้วแหล้วพี่น้องเพิ่นมาก็เช้าเติบ พอดีน้องราตรีก็แวะซื้อน้ำอีหยังเนี่ยพี่น้องผู้ เอาใส่ทางหน้ารถเลยเนาะมันหนักน้ำก้อนพี่น้องก็เลยบ่กล้าใส่กระตาเพราะว่ามันหักไวเนาะ โดยพอดีซื้อมาสู่กันกินนี่แหละพี่น้อง อากาศก็ร้อนแน่ช่วงนี้ก็เนาะเฮ็ดเวียก โดยก็เงินจากที่ว่าเหลือ อ่ามอบให้ทุกคนหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะให้หลาผู้วงเนาะให้พามีพี่น้องเอ้ย พอได้กินนำกัน โดยเหลือน้อยๆหนึ่งก็เลยว่าเอาไปซื้อน้ำเย็นสู่เพิ่นกิน มีน้ำส้มแล้วก็เป๊ปซี่เนาะผู้มักน้ำส้มก็มักพี่น้อง <laughs> โดยแล้วก็มื้อนี้เนาะน้องราตรีก็สิมามอบเงินให้ทั้งอ้ายพามีแน่พี่น้องพอดีเพิ่นมาเฮ็ดเวียกเลยเพราะว่าทั้งแม่เพิ่นก็ให้คนละสี่แสนกีบเนาะพี่น้องกับเอื้อยหลาเพิ่นแต่ว่าเอื้อยหลาน่ะให้แล้ววานนี้เนาะยังแต่อ้ายพามีเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดย เอาพี่น้องจังใดกะเข้าไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องรับชมบรรยากาศเนาะแดดๆแล้วมื้อนี้อ้าดูเปิดภาพมาแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แดดคักขนาดเนาะวานนี้ผัดฝนตกพี่น้องแทบสิบ่มีบ่อนอยู่ โอ้ มีน้ำเย็น น้ำก้อนก็สองถุงหมดเลยพี่น้องเลยใส่อันนี้มาซะ หนักเนาะ กระตาโลดกะถ้ามันเพเทื่อหนึ่งก็ไปแป้งเบิดหลายเนาะเราก็ใส่อันนี้เอา เพื่อความสะดวก ว่าติโต น้ำก็บกลงแล้วพี่น้องว่านี่มาตอนค่ำๆเนาะ <laughs> น้ำท่วมขึ้นเลยพี่น้องโพดโพ แม่ตู้นางเพิ่นเตรียมสิมาจูดแก๊สเก่าหยังเพิ่นบ่พี่น้องเห็นเพิ่นหามมา เออ แดดแดดมื้อนี้ อันนี้กองแห่กองทรายพี่น้องเอ้ย สร้างมาแต่ว่านนี่พู้นแหละอันนี้ ว่า จักมีแนวใส่กับน้ำก้อนหรือบ่เนาะแต่ว่าซื้อมา มีอยู่พี่น้องกระติกเนาะพู้ อยู่เทิงพู้ พูนเอาสบายดีเด้อ เอาสบายดีสบายดีเด้อล่ะเด้อ
โดยสบายดีพี่น้อง
<laughs> ไอ้โดง เห็นว่าซอยการเก็บอันนี้พี่น้อง เวลามีน้ำมีกระติกใส่อันนี้บ่ทำก้อนเนาะ
อันที่เขียวแล้วนี่
เลยสบายดีเด้อพี่น้อง
โอ้ยสบายดี
เลย
เป็นพากัน
มามากตูกพี่น้องเลยมื้อนี้
แม่น ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ แม่นางเพิ่นก็
แม่ตีมันกล้องอะไรเนี่ยเปิดอยู่วะ
เพิ่นเก็บกวาดอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยพวก
เมื่อนี้ลืม ลืมลืม นี่บ่ลืม
เห็นอยู่เห็นอยู่ โอ้ไอ้ธงจัดการแล้วพี่น้องทางนี้
เอาคือไปเอาตัวไหนปะ เอาเอาไปหรอกคนนี้ยามันนะตัวอื่นก่อน ยามันหึมลงมาสิหัวเลย ที่ประทันได้แล้ว
ตักตับเนาะ
งัดเล็กตะปู ไอ้ธงมันเป็นคนงัดพี่น้องเอ้ยกับเวลา พากันคนไปไว้อยู่นอกเนาะเพราะว่ามันพื้นที่เฮามันบ่กว้าง เอาเลยเก็บกวาดออกนอกบัดนี้ อุ้ย เอากระติกใส่น้ำก้อนก่อนพี่น้องเอ้ย พวกเราเหรอวะเนี่ย เออใครจะมีจอกเนาะตอนแรกคิดว่ามีจอก ชิหลังอีกแล้ว
ตามใหม่บ่หา
ใส่น้ำล้างก่อน
อันนี้น่ะหวน
น้ำฝนบอกแม่ ลองกระติกใช้ให้ดู
มาตีเพิ่นมาเลยพี่น้องเนาะสบายดีกล้องเลยบ่
เออกล้องปัจจุบันนี้ ยังเนาะ
เพิ่นซื้อน้ำมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
คือสิคือสิเห็นแต่ขาเอาหน้ามาก่อน
เปียกเด้อ
อยากกินเด้อ ขอ
ระวัง
พากันมากเนาะ
ได้ก็หอมเลย
คือใส่เบิดแห้งเลยก่อน
ลาตีพี่น้องไปซื้อน้ำมาให้ทีมงาน ทีมงานหยังนี่ค่ะ
งาน
ทีมงานมายุมายะเนาะ
ใส่เลยใส่เลย
โซสิ
ใส่
ทีมงานร้อยแปดอย่าง
ความคิดบ่เป็นหยัง
มันปิดมันดีเลยนะ
ร้อยไปอย่างความคิดเป็นหยัง เมื่อละ ความคิดเป็นหยัง
ร้อยแปดอย่าง
สารพัด
ความคิดร้อยแปดอย่างแต่ละมื้อ
สารพัด
สารพัดความคิด
สารพัดสารพัดจะเจอเนาะ
คือไปย่อเบิ่งนะกูค่ะ
เดี๋ยว ลง ลง เข้าก่อน
ยัง
ให้เข้าก่อนเข้าไปอยู่เนาะ เดี๋ยว
เอามาต่อยเอาคอยแน่
ไม่ชอบไม่ชอบเนอะนะ
ฮะ
โอ้ ได้แล้ว ยาพามี อยากพามีวะ ยังไม่อยากพามี
อย่าเกมบ่
ฮะก็สีไปเลย
ระวังแกตะปูนะนาทีเด้อ เออ แม่เอาไว้หั่น เอาไปนั่งก็ได้เอาไว้หั่นบอก เอาไว้
ปากลาเออปากลาอยู่เพิ่ง โอ้ยอยู่นะอยู่
อย่าเพิ่ง เข้าได้ทงเอ้ยมันหักขับกันเลย
ยังดอกยังบ่ได้นั่นก็ หากระสอบอันนี้ออกอยู่
ตอบมาทำนี่ ตอบ
อืม ป้าที่ก็ ย่านฮักขับกันพี่น้องไอ้คนกะสีออกซอยกัน ทางเทิงพุ่นละย่างอยู่ ยังแต่หลังคากับโครง ยังบ่หลายเนาะเดี๋ยวกันแล้ว พอดีมาเจอแล้วก็ได้หิวซอยกันพี่น้องไอ้จับน้อยน้อยนี่
ได้ดีบ่
อ่ะทุก
ข้างหลากับสากันย่อล่ะ เป็นพากระจาดพี่น้องไอ้โดนแล้วน้องมันจนฮักกินแล้วนะเบิดแล้วพวก
แต่อะไรเนี่ย
ไปไหว้อยู่พุ่น คุยกับไปเลย
ขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ยยาก
บ่ขึ้น
มันหักเลยมันหนึ่งวันนี้
เขียด เขียดตายเหยียบเขียดตาย
มาออกไปอยู่ใกล้บ่ได้ยำไกลๆเด้อ ลงใส่เลยค่ะ
อาศัยละ
ฮะ
เออมันยังไม่
โอ้ my god ต้องเออตรงนั้นจะไหน
ปลาที่ ตรงเวลาคืองูเหลือมเนาะ
เออคืองูเหลือม
<laughs>
นึกเอาไว้ เอา
อยู่เลยบ่ ปอติโต
คุณไปไป
เว้
แกบอกได้ครับ
ย ยำยำยำ
โอ้ลงแบบนั้นเลยเนาะ
เอาก็ลงแบบนี้เลยเดี๋ยวลงเลย
พอดีมาเจาะเลย
ลงบาดเดียว
เพราะว่าเขาขึ้นไปได้ที่มันโยกเยกเยก
เอออย่ามันทับเนาะ
หักไปเลย
อย่ามันทับของ
พอเอาอ้นเท่านะพวก หันมาเลยเลย ว่าให้ในเด้อสิ
ว่าให้เด้อ <laughs> กล้องมันก็ตั้งอยู่นี่เนาะ
ให้มันยาย
เป็นกับแบบเหตุเลย
เดี๋ยวดิให้ออกจากกัน
ต้องเว่าเลยกะ ตื้นลงซะเนาะเนี่ยมันสิฮักอยู่ได้เบิ่งทรงนี่
เออแล้วแบบว่ามันตื้นๆนะ
เออ
ว่าเป็นแบบไปง่าย
ปวกกินเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เออไปหาแหละนางเลย ไม่มันออกเบิดเลยนะไม่นี่ฮะมันบ่ได้ดอก ต้องต่อเอา
มันบ่มีเหล็กแสลง
ทะเลบ้านนานี่ไปตลาดแล้วนี่เนาะ
โอ้
เออเงียบแล้ว พาแม่ไปซื้อ
ทะเลบ้านนาพี่น้องเอ้ย น้องภูวงคนบ้านนา
แต่แม่ไปซื้อของอยู่ตลาด
เออเข้มหักเลย
ใกล้สิแล้วแล้วบัดนี้พี่น้องย่างบ่หลาย
มายังหามเมื่ออยู่เพื่อนคุณ เออ จุดจับกับเมื่อ
พากันทุบๆออกพี่น้องเอ้ยแล้วแล้วจะหน่อยก็ ช่วยกันเนาะ
เอาหัวตก
ไม่สนุกนะไม่สนุก
หนึ่งสองสามสี่สังกะสีหาแผ่น
ไม่เอาละอันนั้นค่ะ เอายับไปเขาไปนะอันนั้นเขา
ฮะ ก็กล่องอยู่พุ่นบ่บ่ฮอดบ่กล่องนะ
นั่นในเราก็หาไปได้
เขาบอกให้เฮ็ด
เออรักอันนั้นที่มันยังบ่ทัน
ต่อกับคน เขาบอกให้ไปงงนั่นเจ้าของ
ติดกันบ่
เออเข้าไปต่อ ไม่ได้ก็
เอาเว้าบ่
ต่อ
เออแล้วว่าบ่ให้ให้มันนี่เด้อ
เอ อ
ท่านยังเอาเขาต่อต่อกับตัวนี้
เออต่อกันจะกินเล่น
ติดกันเลยกับเบื้องนั้นนี่
วันที่ห่างนั่นน่ะมันเหมือนน้ำ
โอ้ยพอเนี่ยผมมีเคียงมันจะได้ดีแล้ว
งาดเอาก็สิขาดเนาะ
อ้ายอันนายช่างมันเอาเมื่อ
คงจาก
วัดทางไปใบคุณอันบีนี่แหละ
ว้าไหวมั้
เป็นตะปูยังไง
ว้าสามสี่คน
อ้ายเขามียังพาราอย่างเด่น
มีไหมล่ะ
เตาะรักนี่ออกก่อน
หรือว่าฮาร์ตี้นี่
นี่ ต่อเสาตัวนี้ออก
ไป
เอาต่อ
ค่อยเฮือนค่อยน่ะมีอยู่ในแสลงนะ
เพื่อนเอาก็มีคือกันนั่นแหละ แต่มันอยู่เพื่อน
กินเด้อน้ำพะยา
ไปกินน้ำแล้วเราตีสืบไปตีมาให้ไปได้ไปกินนะ
โอ้ย ง่ายเลย
ตอนเจ้าคอยเอาละกะทิดีกว่า
ไม่ใช่ทางกระสีค่ะ
โอ้ยก่อยตอนทางกระสิตอนในแสดง
ไม่ได้ทางกระสีหรอก
ได้ค้างละเอียดเลยล่ะ
ตามมา เลยเขาบริตอบ
เอออย่าค้างให้เวียดนั่นแหละ
มันมีแต่โม ไปโยมดอกมันมีแต่โยม
ตามใจมา
มาพี่อันนั้นคนตีนะ
เอาเอากตีมา
นั่นแหละไอ้นั่นน่ะ
ขออนุญาต ขอโทษขออภัย
ฉันเราบ่เห็นของมัน
เฮ้ย
แล้วมันยังร่าง
เอาเอาเอาเดี๋ยวไปทักเอานะ
คอยสิเก็บถิ่มทางหางของ
ค่อยๆเด้ อ
เออเออ
มันมาคอยถิ่ม
บอสมาป้าไปเนี่ยมีที่ใจใจใจลงเลย ป้าไปเจ้าในข้างทางแล้ว
เก็บเอาแล้วตัวใดมันอันนั้นกันเนาะมัน
เออจะได้พ่อ
ใจเย็นได้แล้วมันสีต่าง
อืม
เออเนี่ยมันถึงว่า
หลับตลอดไป บางกันพักสุดเจ้า
เบิ่งแล้วบ่มึง เบิ่งเลย
พกไว้เนาะสุดยาย บ่เอาอันนี้พกไว้แล้ว
ตามตัวนี้
จะสิงานแนวไหนเนาะ
จะระวังเรื่องประตูแม่มันล้างขนาด
เอามีเล็กงานที่สาวหน่อยหลานเนาะ
ไป
บ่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 
เนาะ ทางพี่น้อง ลากจะตาย ก็หมดแต่มันบอกดิเนี่ย ให้แกบอกหัวเขาก็บอกเรา เนี่ยทางสายสีเป็นอะไรอย่างเนาะ
ลุยต่อบัดนี้ เปลี่ยนกัน
เขาอ่อน
เนอะ
จะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก็เห็นไปในทางเขามาแล้วเขา
มันฮ้อน
เราก็ไป หาใจโตโตผมมา
เย็นเย็นนี่ล่ะ
ใจเย็นนะใจเย็น อย่าได้อย่าได้ เออ
ปะนางเจ้าใจเย็นแล้วบ่
อ้าวครับโป้
ใจเย็นเด้อ
ว้าย
เราได้กินเป๊ปซี่เลย
เออโลเวว่า
เย็นครับโป้เลยล่ะ
นี่เราบอกเป๊ปซี่ค่ะ
โก้ไปชิบยะ
ไม่ใช่ล่ะ
มันจะมีแบบนั้น
เขาเป็นไง
คือเป็นครั้งหนึ่งเลยพี่น้องโลหนึ่ง
ไปอ่ะ
โต
ตู้เย็นให้ ใจเย็นเลยแล้ววะ
คอย อ้าวไม่เห็นนะ
เนี่ย
กับโก้ เห็นนะ
เออบ่นกับโก้เที่ยวมันห้องนะบ่แม่นาง
ไปต้นมัน จะเห็นถึง
แม่นบ่
โอ้คอยกลัววันมันอยู่มันคอยคอยก็เลยลง
อืม ไปค้นไปไหวละ
เฮ้ยไปดิเนาะ
เนาะ
โอ
โดนมึงเนี่ยผมจะเบิ่งเดี๋ยวจบ
้พากันมางอยู่เนาะ อืมตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะกับโก้
เอามีด
เป็นตาย่านนี่เบิ่งเบิ่งสิไปเบิ่งมันก่อน เบิ่งเด้อมันไหลได้
นะ
ขอย่านเออโห ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย <laughs> ย่านอยู่บ่
ยาก
กับโก้คือตัวใหญ่แท้
กระโป้
ได้ยินแต่เขาจะว่ามันไหลได้ แต่ข่อยบ่ฮู้ดอก โอ้ ตัวใหญ่ก็แล้ว
เออของตัวเองค่ะและแม่ไอ้ดีที่สุด
อันหนึ่งก็คิดว่ามันเรื่อง
เออ
พากันมากเนาะ กินโทรศัพท์ตกก็เลยมามาแปลงก่อนวะ
เด้อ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 ดูดูดู ดู นี่เรื่องของ
ยูยูยูอะไรหาเนาะ
เออวันเวลาเกิดมาก
โอ้ย
โอ้บ่ยาก ยากบ่ ยาก
โอ้ยทำกันแล้ว
เอาไปค่ะ
ฮะ
นี่ได้เจ็บ
ปลาไปเก็บ
เฮ็ดเวียกตักเดียก็มั่ว
สภามี ปลามี
ไป
นี่
โหดแค่นี้เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าสองตัวผู้ผู้บ่แม่นได้ตัวใหญ่ตัวนี้
ระวังได้หนูมันยังต่อ
เนี่ย
สีเขียวตัวบักใหญ่
ค่ะ
แล้วแล้วพี่น้องบ้านนี้เนาะเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องคนไปไว้เป็นระเบียบแล้วเนาะไม้สังกะสีก็ได้
คือนะ
กี้นี่ก็ยังหกอยู่พี่น้อง ไผก็พักผ่อนบ้านนี้แล้วแล้ว มาทายพามีพี่น้อง
โดย
กล้องก็อยากมืดๆหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยอ้ายเจ็บไมเกรนเด้
แมน เจ๊ไม่เกณฑ์ พักผ่อนบัดนี้เนาะไผกับพี่น้องเอ้ยผู้
โดย แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
พากันนั่งเศร้าเมื่อย มีแต่ว่าจังใดกะสิไปหาพักผ่อนกินข้าวแล้วเนาะสวยแล้วพี่น้อง
โดย มื้ออื่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นเฮือนแม่นางให้เราขึ้นอยู่ซะพี่น้องเอ้ยแต่งคันในบ่พะมีนะนี่เนาะสิพาเราย่างอ้อมเฮือน
อืม แมนแมน แมน
สิแต่งคันแหละพี่น้องเอ้ยแต่งคันคันหาแล้วก็ขึ้นเฮือนพอได้เราอยู่มื้ออื่น
แมนพอได้มีบ่อนนอนเนาะ
มื้ออื่นมื้องามได้สิบเอ็ดค่ำ
แมน
สิบเอ็ดค่ำเดือนเก้า
ว่านก็มาเจ็ดคำมือชื่นก็ว่าเจ็ดคำ
<laughs>
แล้วมาคำมืออยู่มืออยู่
คำไว้บ่
ดีใจ ดีใจสิได้ขึ้นเฮือนเนาะ
โดยเอ้าพี่น้องจังใดกันเนาะ พอดีมีทางแม่ใจดีเพิ่นที่ว่าเพิ่นเฮ็ดหัวให้แม่ตู้นางหั่นแหละเนาะ
โอ้โดย
ทางแม่เพิ่นก็ว่านี่ก็ให้เอื้อหลาแล้วเนาะกับผู้วงพอได้ซื้อน้ำซื้อในใส่น้ำมันรถเนาะ
โดย
แล้วก็ยังแต่อ้ายพามีเพิ่นพี่น้องว่านี่เพิ่นไปเวียกเนาะ
หลายเทื่อแล้ว
ก็สิให้เพิ่นเลยพี่น้องเนาะจำนวนเงินสี่แสนกีบเนาะโดยพอได้ซื้อน้ำมันรถซื้อน้ำกินเนาะ
โดย
โดย
ขอบใจเด้อเนาะ
โดย
โดย
รถใหญ่ทำได้ค่ะ
อ่าพี่น้องเอ้ยเคยแต่ให้หมู่เนาะ
แม่น
น้อยนักได้นี่สิมีคนมามอบให้นี่
โดนโดนๆพี่น้องได้เทื่อหนึ่งเนาะเฮ็ดซอยกันเพิ่นก็ว่าพี่น้องเอ้ยปั้นกัน
<laughs> โดย นี่แหละได้หับแล้วเด้อเนาะจังไดกะ
แม่น
บ่พอมีเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอกราบ
โดย
ขอบพระคุณหลายๆเด้อเนาะทางแม่ใจดีจาก อ่ารัฐ เทนเนสซีเนาะพี่น้องเนาะจาก
แม่น
ยู เอส เอ พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยจังไดก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงเด้อพอแต่ความสุขความเจริญเนาะ
โดย แม่น
สุขกายสบายสุขกายสบายใจสุขใดที่ล้ำเลิศพรใดที่ อ่าสุขใดที่ประเสริฐพรใดที่ล้ำเลิศเนาะพี่น้องเนาะก็ขอจงเกิดแก่ครอบครัวของแม่และก็พร้อมด้วยลูกหลานเด้อเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงเป็นห่มโพห่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดปีตลอดไปเนาะที่ว่าซอยแม่นางพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขอบคุณขอบคุณ
โดย
เอฟ ซี ทุกภาคส่วนเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเข้าใจคือบ่าวพามีและก็น้องราตรีเนาะพี่น้องเนาะและก็ทุกๆคนที่เข้ามาหาแม่ตู้นางเนาะ
โดย
จังใดก็ขอให้ทุกท่านได้บุญได้กุศลนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยขอให้ บุญกุศลครั้งนี้ที่บ่าวพามีได้กระทำหรือว่าได้สร้างขึ้นมาได้ช่วยเหลือแม่นางและกับบ่าวช้างเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ก็ขอให้ทุกท่าน เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ได้บุญกุศลส่วนนี้นำบ่าวพามีนี่สละเหือสละแห้งพี่น้องเอ้ยพร้อมด้วยทีมงาน
แม่น
สู้อหลี
โดย
<laughs> โดยขอบใจหลายๆเด้
อ่ะโดยเนาะ
อ
อ่ะพี่น้องมีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเนาะเอาสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยอ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี